สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่รอบๆโลกเลยนะคะทุกๆประเทศเลยนะจ้า ตอนนี้โตโต้กำลังจะทำอะไรคะวันนี้ค่ะ เก็บต้นคริสต์มาสค่ะ บุญงานแล้วก็ต้องเก็บเมียนซอยกันพี่น้องค่ะนี่แหละแนวขี้ข้านนะคะมาเก็บซอยโตโต้ได้จ้า มาเก็บช่วยหน่อยเร็วค่ะเก็บ เก็บลูกคริสต์มาสนะคะเก็บลงลังลงกล่องไว้ปีหน้าอีกนะจ๊ะ มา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 ช่วยกันเลยค่ะ เวลาประดับนะงามหลายค่ะพี่น้องค่ะเวลาเก็บคานนะคะอันนี้ว่างไว้นี่ก่อนเนาะค่ะ พวกนี้ไงเดี๋ยวไว้นี่ก่อนเดี๋ยวตัวโตสิได้ห่อกระดาษอีกนะคะบางอย่างก็ต้องห่อกระดาษค่ะไว้ใช้ปีหน้าค่ะถึงจะเก็บนี่หน่อยนึงค่ะ ตายแล้ว ตอนนี้ก็เก็บเฉพาะพวกลูกบอลเล็กๆไปก่อนนะฮะ เวลาบุญงานแล้วก็มาเก็บเมียนซอยกันพี่น้องครับพี่น้องค่ะ เวลาปลูกหลักขนมาโพให้มันงามนะคะ เนี่ยไดสิงามขนมาเอมาแต่งค่ะ แขวนเท่าไหร่ก็ไม่พอเวลาปลูกนึกอยากอะไรมาแขวนก็แขวนค่ะ ขอบ่นนิดนึงแล้วกันนะฮะ พอเทศกาลเสร็จก็ ค่ะ เบื้องหลังความงามก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เก็บลูกสุกมันไปก่อนนะคะไปเก็บไปไว้แขวนอีกปีหน้าก็ไม่ใช่ไว้กินนะคะทุกคนค่ะนี่แหละค่ะ คริสต์มาสคริสต์มาสของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวตัวผสมผสานลงในกล่องไปเลยนะคะเพราะว่ามีหลากหลายกล่องค่ะ ใส่ไปเต็มนี่เลยจ้า คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเด้อค่ะไม่ได้เก็บ ลูกคริสต์มาสนี่แหละค่ะ เวลาแขวนละงามเชียวนะฮะ นี่แหละงานโตโต้วันนี้แหละค่ะพี่น้องขาอยู่บ้านก็ ก่อนแฟนจะกลับมาบ้านเขาก็บอกให้เก็บให้เก็บนะเธอนะวาสันว่า จะได้เก็บให้เลี้ยวอีหลีล่ะครับพี่น้องขา ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันไปนะคะ สำหรับคริสต์มาสก็ ผ่านมาทุกคนก็คงสนุกสนานสำราญนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ปีนี้ถึงจะไม่เฮฮาปาร์ตี้กันได้เต็มที่ก็ยังดีว่าได้จัดอยู่ค่ะ ปีหน้าค่อยว่ากันไม่รู้โตโต้จะปลูกต้นใหญ่อย่างนี้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ปีหน้าอาจจะทำมุมโน้นมุมนี้ประดับไฟรอบบ้านมากกว่านะคะ คิดว่าค่ะ เราก็สองคนตายายเองเราไม่มีลูกไม่มีลูกเด็กเล็กแดงเหมือนบ้านอื่นเขาเนาะใกล้แล้วค่ะ ใกล้เต็มกล่องแล้วค่ะ มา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 ค่ะ มาช่วยกันค่ะช่วงนี้ล็อกดาวน์ด้วยอะไรด้วยค่ะข้างนอกก็ไม่รู้อะไรทั้งหนาวด้วยได้ถ่ายข้างนอกบ้างในบ้านบ้างอะไรผสมผสานกันไปนะครับพี่น้องคะบางวันโตโต้ก็มีอารมณ์เบื่อหน่ายเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงเด้อค่ะถึงวันไหนก็วันนั้นทุกคนก็คงจะมีท้อมี active มีอยากทำมีไม่อยากทำเหมือนกันนะคะสำหรับอารมณ์การทำ YouTube ก็เอาค่อยว่ากันไปนะคะปีหน้าฟ้าใหม่เนาะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจล้วนๆค่ะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะโตโต้เก็บให้เสร็จก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวสิเก็บว่าแล้วกับพี่น้องค่ะแล้วก็เสร็จแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะต้นคริสต์มาสของเราค่ะเหลือชั้นสุดท้ายแล้วค่ะเก็บชั้นสุดท้ายนี่ก็คือเสร็จไปเลยนะคะทุกคนค่ะก็ลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะสำหรับคริสต์มาสก็เจอกันใหม่ในปีนี้ช่วงเดือนธันวาคมเด้อจ้า